สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ หมู่บ้าน บ้านน้ำพี้ นะครับ อยู่ที่บ่อเหล็กน้ำพี้ บ่รู้ว่าความเป็นไปเป็นมาจังไดเดี๋ยวให้แม่พึ่งเว้าพอคร่าวๆจักหน่อยหน่อยแม่พึ่งว่าจังไดก็
บ่อเหล็กน้ำพี้ค่ะ ตรงนี้จะเป็น บ่อแร่เหล็กเป็นพื้นที่ที่มีแร่เหล็กน้ำพี้
อืม
นะคะแร่เหล็กน้ำพี้
เหล็กที่เขาตีดาบนั่นใช่ไหม
เพิ่นก็จะเอาไปตีดาบ สมัยตะกี้ก็ตีดาบให้กับนักรบ
อืม
แล้วก็ตอนนี้ไม่ได้ตีดาบให้นักรบแล้วก็จะเป็นตีดาบตีมีด
อืม
แล้วก็ มีดตัดหวายลูกนิมิตนะคะ ทั่วประเทศจะต้องเอา
ต้องเอาจากตรงนี้
นะคะไปทำเพราะว่าเป็นแร่เหล็กกายสิทธิ์ค่ะ
อ๋อ อันดับแรกเลยคือเราอยากรู้ว่าเราสามารถถ่ายคลิปถ่ายอะไรได้ใช่ไหม
ไปได้ค่ะ
อ๋อ โอเค อันนี้คือแม่พึ่งเคยมาประจำ
มาบ่อยค่ะ
มาบ่อยมากครับ
สมัยเป็นสาวสำหน่อย
อืม ตอนนี้เป็นสาวเฒ่าก็ยังได้มาอีกอยู่
สาวเฒ่าก็ได้มาคือเก่า
สาวเฒ่าทึ่นทึก
เพราะว่าแต่กี้ค่ะอุปถากหลวงตาตุ่มวัดป่าศิลวาสเกาะเกิ้ง
อืม
เพิ่นมาปฏิบัติแต่ก่อนเพิ่นบวชพระเพิ่นบวชอยู่ที่อำเภอน้ำปาดค่ะอยู่ดอยภูเงิน
อืม
มีแม่ฮักอยู่นี่ค่ะ ก็คือแม่โอเล่ แม่16คนกาฬสินธุ์แต่ว่าไปอยู่เชียงรายหังมาประจำอุปถากอยู่ที่ อำเภอน้ำปาดค่ะ
อืม
ก็จะมีวัดดอยภูเงินวังผาชั่นเนาะที่จะมาประจำแต่เวลามาค่ะ ก็จะมากับ
ครูบาอาจารย์
มากับครูบาอาจารย์ค่ะ เขามา ตรงนี้ ไม่ใช่มีแค่แร่เหล็กน้ำพี้นะคะ มีเหล็กไหลด้วย
อ่าเหรอครับ
แล้วแต่บุญวาสนาของใครของมัน
โอ้ มาเรามาดูกันครับเพื่อนๆครับ ว่าจะเป็นอย่างไร ผู้ใดมีบุญวาสนา อ๋อ
บ่อเหล็กน้ำพี้
อ๋อ
อาจจะมีทั้งสีหินทั้งเหล็กทั้งแร่แล้วแต่บุญและวาสนาค่ะ เขาก็จะมีเหล็กกล้า อยู่ตรงคันไม้อะ แล้วก็หย่อนตกลงไปค่ะกระดึงแกว่งขึ้นมา ก็แล้วแต่บุญวาสนาว่าใครจะได้เป็นอะไรขึ้นมา
อืม ไม่มีน้ำ
ไม่ได้มีน้ำค่ะ เป็น ขั้นบานเท่ากับ
เราไปดู
หมวงแร่
อ๋อไป อันนี้คือเราต้องเช่าเราต้องอะไรไหม
บูชาน่าจะบูชา
น่าจะบูชาไหม
ตกแล้วก็ไปหย่อนที่
อ๋อ
ว่าผมมีสร้อยห้อยสามห่วง
เป็นยังไงบ้างครับได้กันไหม
ได้ครับ
ฮะได้เหรอ ไหนขออนุญาตขอชมหน่อยได้ไหมครับ
หลาน
อ๋อ เป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่
อ๋อ
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์มาก
ครับ อืม สาธุ เราต้องทำยังไงครับไป
ขอเขา
นี่เอา
ขึ้นไปขอ
ตกไปขอข้างหลัง
อ๋อ
ศาลสูงๆอะนะลูก
ใช่ไหมครับ
ไปบอกเขาแล้วก็ลงมาก็บอกศาลศาลศาล
อ๋อครับ ครับ
เหล็กน้ำพีเหล็ก
เหล็กน้ำพี
ป้องกันตัว
ครับ ขอบคุณมากครับ
เอาแล้วมาจากไหนอะเนี่ย
ผมมาจากมหาสารคามครับ
โอ้ โห
ฮะ เหรอ พี่จากโกสุมเหรอครับ
ไม่ใช่เลยครับ
ลูกสะใภ้
อ๋อ อ๋อ จากโกสุม อ๋อ ขอบคุณมากเลยครับ
จ้าจ้า
ครับผม
โชคดีโชคดี
โอ้ทำไมได้เยอะจังตัวเนี้ย เป็น
จะไปฝากอาจารย์เขาด้วย
อ๋อ
ยังไม่ทันได้ตกเลยมาแล้ว
ไหน ไหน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 ขอดูหน่อย เป็นยังไง
เนี่ยก็จะเป็นเหมือนเหล็กกล้า เนี่ยค่ะแร่เหล็กก็จะติดขึ้นมาเนี่ยเต็มเลยแต่เราต้องมีซอง ถุงพลาสติกก็ได้มาใส่
ลองดูหน่อยสิ เดี๋ยวนะ ก็ จะเอาไม่เหมือนเพื่อนหรอกนะ ผมเล็งมาผมก็มาเห็นตัวนี้นะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นได้เหมือนเพื่อนไหมเอ้าติดมาแล้วเนี่ย ติดมาแล้ว ขออนุญาตสาธุเด้อขันผู้ขาสิมีบุญวาสนา ได้ครอบครองอันใด ขอให้ติดกันมาเด้อ นี่แหละครับพี่น้องครับ ผู้บ่าวผู้สิได้ขออนุญาตฮะ ได้ไหม ฮะ ครับผม ภูศรีวิไลครับ ภูศรีวิไลครับครับ <laughs> ลงทุกวันครับ <laughs> เสร็จนี่ก็จะลงเลยฮะ ครับ ไหน
เอ้าหล่น
เอ้า
ซิดขึ้นมาแล้วหล่น
ได้ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่
ป๊อด
เขาตกกันตั้งนานเขาได้ไม่เท่าหัวมาขีด
เออดู ไม่เพิ่งทำดู ดู โอ้เป็นอย่างนี้เหรอ
มันก็จะติดขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็ต้องหาซองใส่ไว้ค่ะ
อ๋อเดี๋ยว เอาละสาธุเด้อเทวบุตรเทวดาผู้ปกปักรักษาอยู่บ่อแม่เหล็กน้ำพีแห่งนี้ ถ้าหากว่าบุญวาสนาผู้ขาที่ได้ครอบครองอันใด ขอให้เต้นขึ้นมาติดเอาเด้อฮะ จะลงไปใกล้ๆนี่ล่ะบ่ย่อนไกลหรอก ฮะใช่ล่ะ โอ้พี่น้องครับ แต่ว่ามีความรู้สึกว่าเหมือนว่ามีอะไรดูดจริงๆนะ เหมือนมีอะไรดูดจริงๆครับเพื่อนๆครับ ฮะ เหมือนมีอิหยังดูดอีหลีนะครับ
คือหินทุกก้อนในเนี้ยมันจะมีแรงดึงดูดเป็นแร่เหล็กทั้งหมดเป็นแร่ทั้งหมดนะ
เออนะใช่นะ
เห็นไหมเนี่ยก้อนใหญ่ๆนี่ก็ใช่นะเพียงแต่ว่าตัวดูดของเรามันเล็กไง
เนี่ย มันเล็กไปเลยดูดขึ้นมาไม่ได้ใช่ไหม
ยกขึ้นมาไม่ได้คือหินทุกก้อนมีแร่เหล็กเนี่ยมันดูดทุกก้อนอยู่แล้ว
ปึ๊บ เออนะจริงๆอีหลีจ้ะพี่น้องเอ้ย
ดูดทุกก้อน มีแรงดึงดูดทุกก้อน
เออมีแรงดึงดูดครับพี่น้องครับ อ๋อ ลากไปครับ ลากไปเหมือนกับ เขาสิดเบ็ดนะ อ๋อลองเบิ่งครับพี่น้องครับ เฮาสิได้อีหยังเนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> ไหนลองดู ไม่รู้ว่าจะได้อะไร อ้าว ติดขึ้นมาแล้ว โอ้โห ก้อนใหญ่มากเลย นี่เห็นไหม โอ้โห ใหญ่มากเลย
ติดเต็มเลยทั้งเล็กทั้งใหญ่
โอ้โห อ่ะ แม่พึ่งดึงออกเลย โอ้โห เนี่ย
อ๋อ จะมีแรงดึงดูด
อ๋อ เยอะมากเลย มันมีแรงดูด โอ้ แล้วระหว่างก้อนใหญ่กับก้อนเล็กอันไหนมันนี่ยิ่งกว่ากันนะ
ก้อนใหญ่สิ
ใช่ไหมเอาใส่กระเป๋าเสื้อเลย
ต้องไปหาถุงใส่
โอ้ย <laughs> เออบ่อขันบ่อแสงอ๋อบ่อพระแสง นะ อันนี้บ่อพระแสงนะ อันนี้บ่อขัน อุ้ย เอ้ามันก็ติดนี่ เห็นนะ บ่อพระแสงเนี่ยก็คือ บ่อพระแสงมีเส้นผ่าศูนย์กลาง 20 เมตร ลึก 10 เมตร เป็นบ่อที่มีคุณภาพของเนื้อเหล็กดีกว่าบ่ออื่นๆ ในสมัยโบราณนะ มีนายช่างทำพระแสงถวายพระมหากษัตริย์ได้นำเอาแร่เหล็กน้ำพี้จากบ่อพระแสง ไปถลุงทำพระแสงดาบจึงเรียกว่าบ่อพระแสงอ๋อ ทีนี้เรามาอ่านบ่อพระขันกันดูครับเพื่อนๆครับ อ้าว นี่บ่อพระขันนะครับ บ่อพระขันจะมี เส้นผ่าศูนย์กลาง 12 เมตร ลึก 7 เมตร ในสมัยโบราณ มีนายช่างผู้ทำพระขันถวายพระมหากษัตริย์ได้นำเอาแร่เหล็กน้ำพี้จากบ่อพระขันไปถลุงทำเป็นพระขัน จึงเรียกว่าบ่อพระขันอ๋อ อย่างนี้นี่เองครับ แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่แปลกมากๆก็คือ เนี่ยครับเพื่อนๆครับ มันเป็นบ่อดินนะ ไม่ใช่บ่อน้ำนะครับ เป็นบ่อดินอ่ะเดี๋ยวลองดูกันว่า ระหว่างที่เราทำไปเนี่ย เพื่อนๆมองเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ระหว่างที่เราตกไปเนี่ยนะครับ ไม่รู้ว่าได้อะไรหรือเปล่า ผมจะตกอยู่ระหว่างกลางนะครับ ระหว่างบ่อพระขันกับบ่อพระแสงอ่ะ จะได้อะไรเอ่ย ยังไม่รู้เลยว่าได้อะไร อ๋อแต่ก็ติดขึ้นมาเยอะอยู่นะ ติดขึ้นมาเยอะอยู่นะ แต่ว่าก้อนมันเล็กอ่ะ เห็นไหม เนี่ย อันนี้ถือว่าเล็กไหม อันนี้ไม่ถือว่าเล็กนะ เล็กไหม
ไม่
ถือว่าเล็กไหม ไม่ถือว่าเล็กนะ อ๋อ เต็มหมดเลย <laughs> อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ตกไหมล่ะ
เกิดมานะ ตั้งแต่เกิดมาก็นี่แหละครับ ครั้งแรกที่เคยเห็น อันนี้นี่เป็นสิ่งที่แปลก ถือว่าเป็นสิ่งที่แปลกนะครับ เป็นหินครับ อะไรลูก
ตกแร่
ตกแร่ไง นี่แร่เหล็กน้ำพี้คือตรงนี้แหละ
ไหนคะ
อย่าไปจับมั่วนะ
เอาเงินไปใส่
จับมั่วไม่ได้
เอาเงินไปใส่ตู้แล้วไปหยิบเอาคัน
เอาหนูไปเอาเงินเหรียญมา
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไปหยิบเลยเดี๋ยวพ่อไปใส่เอง เอาถุงมาด้วยลูกนั่นน่ะถุงอย่างที่พี่เขาจับอะมาเถอะเอามาเลย <laughs> ขอบคุณมากค่ะขอบคุณหน่อยสิพี่ลูก <laughs> นี่เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นคันเบ็ดไหมนะ ถ้าเห็นคันเบ็ดเอามา เขาเรียกว่าซิดเบ็ดบ้านเราอะเรียกว่าซิดเบ็ดนะ เดี๋ยวพ่ออีกรอบหนึ่งครับ ตกที่บ่อพระแสงนะรอบนี้นะ จะเป็นอย่างไรเราไม่รู้นะครับแต่ว่าเราจะลองตกดู นี่แหละครับความเชื่อ ก็ไม่ใช่ความเชื่อนะครับคือความจริงนะครับก็คือหมายถึงว่าสมัยก่อน เหล็กน้ำพี้เนี่ยนะครับนี่แร่เหล็กน้ำพี้เหล็กตรงนี้ครับที่เพิ่นเอาไปใส่ตีเป็นดาบ นะครับต่อสู้กับอริราชศัตรูในสมัยโบราณนะครับ ท่านองค์พญาพิชัยดาบหักท่านก็ใช้เหล็กน้ำพี้แถวนี้แหละครับท่านก็เอาจากบ่อเหล็กตรงนี้แหละครับขึ้นไปตีทำเป็นดาบ นะครับในการสู้รบกับข้าศึกศัตรูนะครับ
ได้หรือยังเนี่ย
ได้อยู่แล้วลูกแต่ว่ามันจะได้เม็ดใหญ่เม็ดเล็กแค่นั้นแหละมันได้อยู่แล้วได้นะได้แน่นอน นี่เห็นไหมของพ่อเต็มเลยเห็นไหม
ของน้องของน้อง
แต่ว่าพ่ออยากจะได้ เม็ดใหญ่ๆลองดูนะ มาจะติดหรือเปล่าโอ้ติดแล้ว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 
อันไหนอะคะของหนู
ติดแล้วของพ่อติดเม็ดใหญ่มากเลย
ไหนอะคะ
นี่ไง อ่ะเดี๋ยวให้แม่จับเอาอีก
ยาย
โอ้ แสดงว่าพ่อหมานมากเลยนะนี่ <laughs> เห็นไหม
เอ้าของหนูทำไมมันเป็นแบบนี้อะคะ
ไหน
มันคืออะไรคะ
<laughs> ของหนูไม่หมานเหมือนพ่อไง <laughs> เอ้ยไม่ต้องเอาลง
อุ้ยเอาลงไปเหมือนเดิมดีกว่า พี่ไอ้คะเอาถุงมาใส่
นี่
พอละ
<laughs> มันเป็นยังไงครับพลานุภาพเล่าให้ฟังได้ไหมฮะพอรู้บ้างไหมฮะ
เหนือสิ่งอาถรรพ์น่ะ
ใช่ไหมครับ
เหนือสิ่งอาถรรพ์ทั้งหมด
อ๋อ
ก็เคยมาตกปีแรก
ครับ
กลางคืนกลับไป
ครับ
ท่านตาม
เหรอฮะตามยังไงครับเล่าให้ฟังหน่อย
ไม่ได้ขอเขา
ก็มาเหมือนมาเข้าฝัน
อ๋อ
ก็เลยต้องตั้งจิตอธิษฐานขอว่าเราเอามา
อื
ก็เลยหลังจากนั้นถ้าเกิดเราตกได้เสร็จก็ขึ้นไปขอท่านอยู่ข้างบน
ม อ๋อเหรอครับ
สามองค์ที่นั่นท่านนั่งไว้
อืม
คือมันเหนือสิ่งอาถรรพ์อ่ะ
ครับครับ
เป็นอะไรที่ไม่ต้องปลุกเสก
อ๋อ อ๋อ อันนี้ผมขออนุญาตลง
เจอ
YouTube ได้ไหมฮะ
ตามได้ได้
ได้นะได้นะ
งั้นหนูไปเลย
อ๋อเคยมาที่นี่กี่ครั้งแล้ว
ผมมาหลายครั้งผมคนที่นี่นะคนอุตรดิตถ์
อ๋อใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะอ๋อคนที่อุตรดิตถ์นี่เลย ครับ นี่ครับความเชื่อ ไม่ใช่ว่าแค่เชื่อเฉยๆนะครับแต่มันคือความจริงด้วย นะครับ เอาละเพื่อนๆเมื่อได้รู้แล้วอย่างนี้นะครับเราจะนิ่งเฉยอยู่ไม่ได้ครับ <laughs> เราต้องทดลองอีกแล้วอ้าวทดลองอีกหน่อยว่า ถ้าหากบุญญาบารมีเรามีนะ ก็อาจจะได้อะไรที่เหนือความคาดหมายเช่นกันเพราะว่า พี่ๆเขาบอกว่ามันเหนือความเชื่อนะ เหนือความเชื่อ เป็นโดยที่ไม่ต้องปลุกเสกอะไร ลองดูครับ ไม่ต้องปลุกเสกไม่ต้องมีเกจิอาจารย์มาปลุกเสกสิ่งเหล่านี้ก็เหนือความเชื่อทั้งปวงเหนือ คือบอกยังไงว่าศักดิ์สิทธิ์เองของเพิ่นนะเพิ่นมีธาตุศักดิ์สิทธิ์ของเพิ่นเองอยู่แล้ว นะครับนะได้ขึ้นมาอีกแล้ว นะครับแต่ว่าไหนจะลองดูแถวนี้ คือจะมีไปทุกพื้นที่หรือเปล่าเราไม่รู้นะครับแต่ว่าเรารู้ว่า ทุกคนที่มาที่นี่ได้หมดครับแต่ไม่รู้ว่าจะได้น้อยได้มากเท่านั้นเอง จะได้แบบไหนบางคนบอกว่าได้เป็นเหล็กไหลก็มี อู้อู้อู้ อู้ อุ้ยก้อนนี้ใหญ่มากเลยอ่ะเนี่ย จะขึ้นแต่ไม่ขึ้นอ่ะเหล็กพ่อไม่เนี่ยเห็นไหม
มาหนูจะเอาเอง
เอาไปเอา ฮึบอู้
พันกันนะพันกัน
เอาออกมาก่อนเอาของพ่อออกมาก่อน เอาดึงอย่าทำแบบนี้มันจะหลุด
อุ้ยหมันจังเลย
อ่ะ
ของหนูมันเกาะกับอันนี้
เฮ้ย ดูสิเห็นไหมน่ะ ใหญ่มากเลย เนี่ย ไม่มีใครได้ก้อนใหญ่เหมือนพ่อนั่นน่ะ
คนอื่นเขาได้ก้อน
มีแต่ก้อนเล็กๆนิดๆนะของพ่อนี่ ถือว่าใหญ่เดี๋ยวจะให้แม่พึ่งเก็บละ เอาละครับนี่ครับพี่น้องครับดูของพ่อดูของพ่อนี่มีแต่ก้อนใหญ่ๆนะ แต่ทำไม คนอื่นไม่ได้เหมือนพ่อนะ
แล้วแต่บารมี
แล้วแต่บารมีเหมือนว่าแหละอ่ะ โอ้ แต่เขาบอกว่านะใครก็ตามที่มาเอาแล้วต้องขึ้นไปขอข้างบนถ้าไม่ไปขอเนี่ยเดี๋ยวเขาตามถึงที่เลยนะ เจ้าของบ่อครับ ก็เพราะว่า ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นที่ที่เป็นหินที่มีแร่เหล็ก กายสิทธิ์ ทำเป็นเหล็กทำเป็นดาบหอกของ้าวต่างๆในการสู้รบกับข้าศึกศัตรูในสมัยโบราณสมัย พ่อพญาพิชัยดาบหักนะครับ อ่ะตอนนี้เราได้ที่บ่อพระแสงแล้วทีนี้เราจะมาลองที่บ่อพระขันดูนะครับ เราไม่รู้ว่าตรงไหนมีหรือไม่มีนะแต่ว่าเราจะลองดูกันครับคลิปนี้เราจะทำยาวมาก นะครับเราจะทำยาวๆมากอ่ะ เราจะลองดูกันว่า เราจะมีบารมีทางบ่อพระขันบ้างไหม ก็สาธุครับถ้าหากว่าข้าพเจ้ามีบารมี ทางบ่อพระขันก็ขอให้ แร่ต่างๆที่เป็นแร่กายสิทธิ์แร่ธาตุกายสิทธิ์จงติดขึ้นมา กับ เบ็ดที่ข้าพเจ้าตกลงไปด้วยเถิด นะครับ ติดขึ้นมาแล้วครับ เพื่อนๆครับ แล้วก็เม็ดใหญ่ด้วย อันนี้ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับ คนอื่นเนี่ยจะได้ขึ้นมาเม็ดเล็กนิดเดียวนะ แต่ผู้บ่าวภูนะครับ ได้ค่อนข้างใหญ่นะ อ่ะแม่พึ่งดูสิ เนี่ย แม่พึ่งดูให้พ่อหน่อย น่ะเห็นไหมของแม่พึ่งก็ได้เล็กนิดเดียวนะ แต่ของพ่อภูเนี่ยได้เม็ดใหญ่มาก เนี่ย นี่เห็นไหมครับ เอาปนกันได้ใช่ไหม เนี่ยครับ มันอาจจะดูเหลือเชื่อนะ อาจจะดูเหมือนอะไรเหมือนเล่นๆสักอย่างหนึ่งแต่ว่ามันคือความจริงนะเพื่อนๆครับลองดูครับ เดี๋ยวทีนี้เราจะลองเอาลงไปลึกๆดู ว่าเอ๊ะจะมีอะไรหรือเปล่านะ จะติดขึ้นมาบ้างไหม ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูกันครับ ถ้าหากบุญวาสนาบารมีของข้าพเจ้ามี ที่เคยได้มา ร่วม สืบร่วมทำกิจกรรมอะไรอยู่แถวนี้นะครับ ถ้าหากว่าบารมีเคยเห็นเคยถือเคยครอบเคยครอง เคยได้ เคยเห็นเคยเป็นก็ขอให้ มีสิ่งดีๆติดกลับขึ้นมา ด้วยเถิด ตอนนี้เราทำ โดยที่เราไม่รู้นะครับว่าเราหย่อนลงไปไหนบ้างแล้วจะติดอะไรขึ้นมานะครับเราไม่รู้ โอ้ ติดขึ้นมาอีกแล้วนะ เนี่ยครับเพื่อนๆครับ สังเกตดูให้ดีนะ สังเกตดูให้ดี อุ้ย นี่ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะให้ แม่พึ่งเก็บไว้อีก เป็นเรื่องที่แปลกนะ เอาละเรา น่าจะพอเท่านี้แหละครับแม่พึ่งเก็บให้หน่อย เราน่าจะพอแล้ว
เอารวมกันได้เหรอ
ได้ อ่ะพอแล้วเรา นี่แหละครับ เอาละครับพี่น้องครับความเชื่อเป็นของส่วนบุคคลเด้อ นะครับถ้าหากว่าใครเชื่อ หรือใครไม่เชื่อครับโดยเฉพาะคนที่ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับ ใครที่เชื่อก็อยากจะให้ลองมาสักครั้งหนึ่งนะครับ ที่นี่เลยนะครับหมู่บ้านเหล็กน้ำพี้นะครับ ผู้ใดเห็นแล้วมีความคิดเห็นเป็นประการใดอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้องครับ คอมเมนต์เข้ามาแล้วก็แสดงความคิดเห็นนำกันได้ เอาง่ายๆว่าเราไม่เชื่อเก็บไว้ในใจนะครับ เราอย่าลบหลู่ออกเป็นเสียงนะครับ หรือถ้าหากเรามีความเชื่อ เชื่อว่าอย่างไร ลองคอมเมนต์เข้ามาในเด้อครับพี่น้องเด้อนะครับ เอาละครับพี่น้องครับ คลิปนี้พอแค่นี้ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ